ดวะ มันบอกขี้ควายได้ไหม ไม่ได้เพราะมันทำไมลงไปแล้ว เอามือไปจับแล้ว มันก็เดินข้ามไปเลยบอกหมวกขาดว่าไม่เอา ไอ้คนข้างหลังเดินมาเห็นอ้าวก็มันเป็นหมวกขาดแล้วมึงจะเอาไว้ทำไมล่ะทำไมเตะทิ้งแม่งเลยครับ แสดงว่าไอ้สองคนเนี่ยก็ต้องเปื้อนขี้ควายด้วยกันทั้งคู่ ใช่ไหม เนี่ยมันหลอกไอ้คนหลังได้ไอ้คนหน้ามันจับขี้ไงกูไม่ได้นี่มันหลอกไปหาเลยว่าไอ้นี่มึง จับแต่ขี้ควาย นะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ไปเจอคนที่เขา กำลังคุยกันอยู่ในร่วมกลุ่มเธอก็แยกออกมามาตั้งหากอย่าเข้าไปใกล้ อย่าไปยุ่ง เขาพูดยังไงเธอก็แยกนะอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือทำเป็นไม่สนอกสนใจใครจะพูดยังไงกูก็เฉยกูไม่รู้ด้วยไม่เห็นดีด้วย และก็ข้อสุดท้าย
อันนี้ข้อนี้สำคัญนะคะ
คบ คบ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเหมือนเขาบอกว่า บัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง ถ้า เรือมันมีรูรั่วอยู่ก็เอายาไปไปยาเรือซะ มันเข้ากันไหมเนี่ย คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเพื่อนไหนที่ไม่ดีเธอก็อย่าไปคบ คบแต่เพื่อนที่มันดีๆนะอันนี้เป็นหลักการปฏิเสธแปดเรื่องด้วยกัน อ้าวสุดท้าย เปิดเพลงขึ้นมาวันนี้ครูมีเพลงแถมสองเพลงเธอไม่ต้องไปฟังที่ไหนวันนี้ เออ เออ เดี๋ยวเคยได้ยินไหมนะมีเมียเด็กนะใครร้อง พรศักดิ์ส่องแสง แต่วันนี้ตระกูลกำลังจะมีแสง มีเมียเด็กเอาเปิดเพลงมีเมียเด็กเคยได้ยินไหม เออมีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายต้องกล้าแต่ของครูไม่ใช่เอ้าใครร้องได้ร้องไปพร้อมกันเลย มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจ ไม่ใช่มีเมียเด็กเอาไหม เสพยาตอนเด็ก ไม่ต้องนึกอาย ถึงขั้นลงแดงจะเอาแรงที่ไหนมา ทำงานไม่ไหวเพราะต้องคอยไปเสพยาทั้งเฮโรอีนฝิ่นกัญชาและยาบายาอี เสพยาตอนเด็กทำให้ตัวเล็กผอมบางต้องเสียสตางค์ร่างกายก็พัง นะพี่ ทั้งลูกและหลานก็ถูกประจานว่าไม่ดี จะทำอย่างไรก็ต้องอับอายเขานะสิทั้งพวกพ้องน้องพี่คงไม่มีใครหมายปอง เสพยาตอนเด็กตามสเปคติดตาราง ให้ฟังอย่าเผลอพลั้งไปเกี่ยวข้อง เสียเงินค่าปรับยังถูกจับไปจำจองเสพยาจนเมาแล้วใครเราเขาจะมองถ้าเผลอเรอไปเกี่ยวข้องตำรวจก็ต้องคว้าไป เสพยาตอนเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คซื้อใครมาอย่าเอาหู ไปนาและอย่าเอาตา ไปไร ใครขายกันบ้างบอกให้รู้มั่งเป็นไร ยาบ้ามันทำให้ชอกช้ำประกำใจ ถ้าติดตารางเมื่อไรคงไม่มีใครประกัน
อ้าวปรบมือตัวเองหน่อยเก่งมากเลย
ยาบ้าถ้าใครเข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว พอมีคนประกันไหม โดยเฉพาะนี่บอกไว้เลยนะ ใครก็แล้วแต่ถ้าไป เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยไม่สามารถไปประกันได้ สมมติเธอติดจะให้ครูอู๊ดครูตระกูลไปประกันไม่ได้ คนบุคคลคนเดียวที่จะประกันเธอได้ก็คือพ่อกับแม่ เท่านั้นเอง มีสองเม็ดถือว่า เอาไว้เสพ ถ้ามีสิบเม็ดเอาไว้จำหน่ายโทษก็หนักเพิ่มขึ้นไป โดยเฉพาะที่ประเทศมาเลเซียถ้ามียาเสพติดอยู่แขวนคออย่างเดียว สิงคโปร์เอาไปเคี่ยนด้วย โทษเขาหนักขนาดนั้นแม้กระทั่งประเทศซาอุดิอาระเบียใครไปลักข้าวลักของ ตัดมือตัดนิ้ว
อ่าเรายาเสพติดมันทำให้พ่อแม่เราเดือดร้อนใช่ไหมคะอันนี้ว่าเรามีเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสิบเม็ดร้อยเม็ดพันเม็ด
เห็นไหม
ครูถามว่าถ้าเราค้าเราเสพเราผิดไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจมัน อย่างเช่นว่า สมมุติว่าเราไปลักขโมยของเขาในบ้านเขาเนี่ย ทีนี้เจ้าของบ้านเขาจับได้เราเอาของไปคืนเขาเนี่ยความผิดเรามีไหมคะ หรือมันหายไปเราเอาของคืนเขาแล้วความผิดหายหายไหมคะ ไม่หายอ่ะเราก็ต้องถูกดำเนินคดีไป เพราะฉะนั้นเหมือนกันยาเสพติดมันทำให้เราเดือดร้อนไม่ว่าจะมากจะน้อย เพราะฉะนั้นอย่าทำให้พ่อพ่อแม่ไปเดือดร้อนเนาะอย่ายุ่งกับมัน โอเคไหมคะ
เออเอาอีกบทเพลงหนึ่งรักน้องพร รักน้องพร รักน้องพร อ้าวขึ้น โอ้โอ้โอละเนอมาช่วยกันอีกสักที เชิญพวกเราชาวไทยต้านยาบ้ามหันตภัยพร้อมใจอย่าให้มันมี ยาบ้าระบาดเรือนบ้านช่วยบอกลูกหลานมันเป็นสิ่งไม่ดี ใครได้เสพเข้าใครเปรียบเหมือนตายผ่อนส่งร่างกายผอมลงราศีไม่มี แถมเวลามันครันแทบจะนั่งไม่ติดสมองไม่คิดรู้ผิดชั่วดี เพราะมีสารรุ่นใหม่กระตุ้นทำลายประสาทอย่าลองเด็ดขาดถ้าไม่อยากเป็นผี ขอแต่เพียงเราท่านต้องช่วยกันต่อต้านร่วมมือรัฐบาลแล้วจะให้มันมี
อ่ะพร้อมๆกันค่ะ
โอ้ โอ้ละเนอมาช่วยกันอีกสักที ชาติจะสุขสันต์หากเราร่วมมือกันต้านยาบ้ายาอี ทุกคนมีส่วนดูแลช่วยแจ้งเบาะแส ว่าที่ไหนมันมีปราบกันให้เด็ดขาดช่วยกำจัดยาบ้ามหันตภัยหนักหนา ยาบ้ายาอี คนที่ขายที่ผลิตท่านมีสิทธิ์ยิงเป้าคนเสพนั้นเล่าติดคุกหลายปี หมอทอหนึ่งประกาศเด็ดขาดครับท่านใครไม่เชื่อดื้อรั้นจะต้องเจอดี วอนพี่น้องทุกท่านต้องช่วยกันต่อต้านร่วมมือรัฐบาลแล้วจะได้ผลดี
อ่ะพร้อมกันค่ะ
โอ้ ละเนอมาช่วยกันอีกสักที
เอาปรบมือหน่อยเก่งมากเลย
อ่า อ๋อพ่อมหาจำเริญ ที่พูดว่าพ่อมหาจำเริญนี่เพราะอะไรเมื่อก่อนเนี่ยเขามีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งโคนันทวิสาร